โอเคครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ Pespoompunch นะครับ มาเจอกับ พี่ๆน้องๆอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนแนวนะครับ เราก็จะมาเล่น เกมมวยนะครับ ขอกำลังใจนะครับ มาเพิ่มพลังให้ผมหน่อยนะครับท่านผู้ชม มาวันนี้เรามาเล่นเกมมวย ตอนนี้ก็มาแนะนำกันเฉยๆนะครับ ว่าเออ จะมาเล่นเกมมวยสลับไปด้วยนะครับ ตอนนี้ยังเล่นไม่เป็นนะครับ ก็กดมั่วๆไปก่อนนะครับ เล่นแล้วก็มานั่งบรรยายทีหลังครับ เพราะตอนเล่นยังงงๆอยู่นะครับ ก็ขออภัยเรื่องเสียงด้วยนะครับ เพราะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนรู้สึก เจ็บคอมากนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับ ทุกการรับชม ทุกคอมเมนต์นะครับ ก็ยินดีรับการติชมทุกอย่างนะครับผม สำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาชมนะครับ ก็ขอความกรุณานะครับ ชมวิดีโอให้จบนะครับ แล้วค่อยกดติดตามนะครับ ผมเองก็ยินดีจะไป เยี่ยมเยียนพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเป็นเพื่อนใหม่ เช่นกันนะครับ แต่ก็อาจจะช้าบ้าง ช้าแต่ชัวร์ครับ คืนครบทุกบ้านทุกหลังนะครับ ถ้าถูกใจให้เพิ่มด้วยครับ <laughs> เพิ่มอะไร เพิ่มบ้านเล็ก <laughs> เพื่อนบ้านหลังเล็ก หลังนั้นก็ไม่มีแอดมินเฝ้านะครับ ก็เป็นเพิ่ม จำนวนหัวใจเท่านั้นนะครับ ส่วนยอด ไลค์ยอดวิวก็จะเป็นช่องหลักนี้นะครับ ใครที่มาเพื่อน กับผมก็ผมก็ยินดีนะครับ ก็พูดมากไปเดี๋ยวพี่ยูก็เพ่งเล็งอีกนะครับ สำหรับคนที่มาใหม่นะครับ ก็อย่าไปพิมพ์ อะไรที่พี่ยูเขาไม่ชอบนะครับ อย่างเช่น ฝากช่องนะ กดติดตามด้วยนะ อะไรปะนี้นะครับ ก็ให้พิมพ์ว่าขอกำลังใจก็เป็นที่เข้าใจกันนะครับ นะครับสำหรับการ subscribe ก็ขอให้พูดว่า ปลูกตะไคร้นะครับ มุงหลังคานะครับ บางกลุ่มบาง กลุ่มเขาก็ฮิตฮิตคำนี้อยู่นะครับ ผมเองก็ไป เข้ากลุ่มกับเขามาก็ได้ศัพท์มานะครับ ปลูกตะไคร้มุงหลังคาตอกตะปูนะครับ เป็นที่รู้กันนะครับ อย่าไปใช้คำตรงตรงๆนะครับ พี่ยูก็จะไม่พอใจได้นะครับ จะไม่เป็นผลดีต่อ ทั้งสองฝ่ายนะครับผม ก็ อันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศจากฟุตบอลนะครับ เพราะว่ามีคุณพี่คุณ น้าบางท่านก็จะเวียนหัวนะครับ เวลา อะไรมันหมุนไปหมุนมานะครับ อันนี้ก็เป็นมวยนะครับ เป็นเกมมวยก็อาจจะดูเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ส่วนเกมเปสนี่ผมก็จะพยายามเอาไปลงในสนามบ้างละ เพราะว่า เวลาเปิดตัวแล้วบางท่าน ไม่เข้าใจว่าอะไร โผล่มาก็เปิดมาก็ มาอัพเวลอัพเวลอย่างเดียวนะครับ แล้วก็อัพเวลก็ไม่ได้ไปรีวิวการเล่นให้ดูด้วย ก็เลยยิ่งไม่เข้าใจกันใหญ่ พูดไปพูดมาเสียงอ่อยลงอ่อยลงขออภัยนะครับ ก็ ขอกำลังใจนะครับมาเพิ่มพลังให้ผมหน่อยนะครับท่านผู้ชม มาวันนี้เรามาเล่นเกมมวยตอนนี้ก็มาแนะนำกันเฉยๆนะครับว่าเออ อาจจะมาเล่นเกมมวยสลับไปด้วยนะครับ อันนี้เราก็จะสร้างตัวนักเตะนะครับก็จะให้เลือกใบหน้านะครับคิ้วคางนะครับ นี่ลักษณะของนักมวยเราสีผมยังไงสีหนวดสีเครายังไงนะครับ นี่เราก็จะเลือกเลือกไปเอาประมาณแมนนี่ปาเกียวนะครับ นี่ทรงทรงนี้นะครับ แต่ว่าเราคนไทยนะครับ นักมวยไทยในดวงใจก็สามารถพยัคฆ์อรุณนะครับแทนแทนแทนใครเปิดใครใครเกิดทันมั่งสามารถพยัคฆ์อรุณ นี่ ตอนนี้ก็ได้สีภรรยาใหม่นะครับ เป็นสาวน้อยน่ารักทีเดียวเชียว อิจฉาพี่มาศจริงๆเลยจะบอกให้ เอานะครับ ตอนนี้นิดหน่อยๆนะพี่มาศนะถ้าเกิดบังเอิญ เอฟ ซี พี่มาศมาได้ยินก็อย่าว่าผมนะครับ เป็นการทำคลิปเพื่อความบันเทิงนะครับ ก็ จะมีเสียงบรรยายแปลกๆไปบ้างอะไรไปบ้างก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับสนุกขึ้นมานะครับ บ้างนะครับเพราะว่ามาทื่อๆทื่อๆมาตลอดเลยนะครับ ก็ต่อไปนี้ก็จะเพิ่มสีสันในการพูดมากขึ้นนะครับ เอ่อเขาเรียกว่าไปประมาณนานนี้นะครับ ใส่เสียงเล็กเสียงน้อยนะครับไม่ใช่พี่ต่อยเซมเบ้นะครับแต่ว่า พี่ต่อยเซมเบ้ก็เป็นไอดอลในดวงใจนะครับ นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็ขอให้โชคดีมีความสุขมีโชคมีลาภนะครับ มีเงินทองมีบ้านใหญ่ๆมีรถหรูๆใช้กันนะครับ ที่สำคัญให้ปลอดภัยจากโรคโควิดด้วยนะครับผม มีสุขภาพแข็งแรงนะครับไปไหนมาไหนก็ให้มีคนรักนะครับ ขอบคุณครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ